ครับ สินค้าที่สั่งมาหน้าร้อน สินค้าหน้าร้อนมาถึงแล้ว โอ้ คนสั่งหลายอยู่ตัวนี้ มาจากไสครับเนี่ย มาจากไสก่อนนี่ โอ้ เขา โอ้ มาให้ร้อยเอ็ดส่งแม่นบ่ โอ้ มาให้ร้านอยู่ร้อยเอ็ดเป็นคนส่ง
ผมเป็นขนส่งซื่อ เขาส่งมาแต่ไสผม
บ่ คือว่ามันนั่น คือมันคือกันแท้ซั่นเนาะ ส่งเสียแน่น อ๋อ ยี่ห้อ TCL
แล้วก็มันถืกนะ
เออ แม่น
ถืกมันก็เขาก็
มันถืก มันก็ถืกกว่าอยู่บ้านเฮาแหม <laughs> เอาครับ ขนส่งมาถึงแล้วนะ ขนส่งมาจากร้อยเอ็ด บริษัทใดเนาะนี่ ขนส่งนี่ GSL โอ้ย ยกได้ติ มันเบาปานนั้นติ <laughs> รายการสินค้ามีหยังแหน่ล่ะ คือบอก รายการสินค้า <coughs> เอาเปิดเบิ่ง
12,000 เนาะ
เปิดแล้ว
7,261 บาท
7,200
เดี๋ยวนะคะ
ดูอุปกรณ์ก่อน
เช็คซะก่อน
ขีดยาว
เครื่องนั้นเท่าใดนะคะ
6,000
เอาคือถืกกว่า
วิทยุมันต่างกันบ่ คือวิทยุส่ำกัน
ไม่รู้แล้ว
ขนส่งมันต่างหม่องบ่
ผมก็บ่รู้คือกันนะ
ว่านั่น 6,000
กว่า
เครื่องคือต่างกัน
อันนี้ 7,000 คือกันเลย เครื่อง เอายกออก เอาลงใต้ เออ น่ะ วิทยุมันน่ะสิส่ำกัน แต่แล้วแต่ผู้ใดสิได้โปร
เอาก็สิสั่งมาพร้อม
เด้อ เอาคือบ่เอาขีดตัวนั้นยกออกมาหรือบ่ อันนี้มันกล่องนอก ตัวฮีตเตอร์มันซื่อๆ มั้ง ตัวอยู่ข้างนอก ตัวตั้งใต้
เฮาเบิ่งจั่งใดมันสิได้
เอายกขึ้น ยกขึ้น เบิ่ง น่ะ มันคู่มือมันนั่นน่ะ เอาคู่มือลงมา
เราดูยังไงว่าเครื่องมัน12,000
เอ้านี่เขาเขียนไว้อยู่นี่ 12,000 BTU
นี่บ่
เออ
เครื่องนั้นเท่าใดคะ
จักแล้ว
คือบ่มีชื่อติ
นี่สีข้างนอก
ชื่อข้อย ชื่อเจ้าของ
เอานี่อยู่ทางข้างนั่นดิหน้าถังนี่นั่นนั่นดิ
อันนี้ไม่ได้กรีด
เอ้าบ่ได้กรีดบ่
เลย
ว่าโอ้ขอละกรีดเสียอยู่
นี่เด้ ครบไหมคุณ
เออเอาท่อ
โอเคมนัสนา
ความยาวสิถึงบ่ทนน่ะสายมัน
ข่อยบ่ได้เอาลงต่ำได้ข่อยสิให้ติดวางนี่
เอาก็ตั้งพื้นเลยเนาะ
บ่ตั้งน้ำมันเคยท่วมแล้ว เอาขึ้นเทิง
โอเคเนาะ
โอเค
สายคือสิครบอยู่หรอก สาย ยอดสายหยัง
อ่ะไปทายข้างหลัง
เออ
ซ้ายมีอันเดียว
สองสายแล้วเนาะ
สองสายอยู่เอ้า
เปิดยกขึ้นดู เทื่อมันหนูกัด
ใหม่เด้สั่งแอร์ใหม่บ่ได้สั่งแอร์มือสอง
คู่มือมีเนาะ
มีเด้คู่มือ
อ่านมืออยู่ในหั่นน่ะ
คู่มือการใช้ อยู่ในนี้
อุปกรณ์ทั้งหมด
อืม
นะเช็ครายการอุปกรณ์อยู่ในคู่มือน่ะ เปิด
มันมีวิธีใส่รีโมทซื่อๆมันเป็นวิธีใส่
โอ้ โอ้ยอุปกรณ์ประกอบ โอเคนะครับ พีเช็คออก อันนี้มันสิบ่มีหยังอีกมั้งอยู่ในนี่ มีตัวบน อันนี้ตัวล่าง